BMW นะผม G30 นะผมตัวนี้เป็น LCI นะครับผมก็ บอกเลยว่าอัปเกรดทุกอย่างเรียบร้อยนะผมจากแบบว่ากันชนเป็น Luxury นะครับผมคันนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็น M Sport ก็อย่างที่เห็นนะผมคันนี้ยังไม่มีอะไรเยอะนะครับผมก็ใส่ตัวเขาเรียกว่า Vossen นะครับผมตัว SF07 มาด้วยนะครับผมแล้วก็เป็น Michelin 4S นะครับผมแต่ว่า เดี๋ยวต่อจากนี้ครับผมมาต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมก็จะมีตัวลิ้นหน้านะครับผมตัว part คาร์บอน aero part ต่างๆฝากติดตามกันด้วยนะครับคันนี้ลูกค้าน่าสนใจนะผม body kit นะผม M Sport นะครับผมหรือ M5 นะครับผมก็ไลน์ add Autobahn ได้เลยครับผมแล้วก็มีพวก aero part ต่างๆด้วยนะครับคุณผู้ชมในพวก aero part คาร์บอนต่างๆนะครับผม เราสั่งได้ทุกแบรนด์นะครับผมจะเป็นของ แท้ของแบรนด์เนมนะครับผมบอกมาได้เลยครับผม Autobahn จัดให้ได้นะครับผม ไลน์ add Autobahn ครับผมแล้วก็ขอฝาก YouTube นะครับผม Facebook IG TikTok นะครับผมช่องทางในสื่อต่างๆนะครับผม Autobahn วัดไทยแลนด์นั่นเองนะครับคุณผู้ชม วันนี้ผมบูมขอลาไปก่อนนะครับผมกับรถสวยๆคันนี้นะครับผมที่เปลี่ยนโฉมเรียบร้อยแล้วนะครับผมเปลี่ยนเป็นอัปเกรด body kit เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวยงามมากนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ